ครับ วันนี้ก็วันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2564 ก็พรุ่งนี้ก็เป็นวันแห่งความรัก วันที่ 14 วันวาเลนไทน์แล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ รัฐวอชิงตันนะครับซีแอตเทิล ก็ บรรยากาศตอนเช้าไม่ใช่เช้าแต่ช่วงบ่ายนะครับ ก็มี snow ลงเยอะเลยนะครับ นี่ก็มาเดินออกกำลังกายนะครับ ก็จะขอเล่า ความลับของตัวเองให้ฟังหน่อยสักหน่อยนะครับ ซึ่งก็เป็นคนที่ พูดไม่ค่อยเก่งนะครับ present ไม่ค่อยเก่ง คืออายุ 43 ปี ไม่มีเพื่อน ใช้ชีวิตลำพังในอเมริกานะครับ ก็ จะบอกว่า เป็นเรื่องที่ จริงนะครับ ซึ่งผมก็จะ เล่าความลับของผม ก็ไม่มีคนที่ เข้าใจเรื่องราวชีวิตดีเท่ากับเจ้าของเองนะครับ ถ้าจะเล่าเริ่มความตั้งแต่เด็กเลย ผมก็ ไม่มีเพื่อนเลยนะครับ เพราะว่า ยังไงก็ไม่รู้ คือ ตั้งแต่เด็กนี้เพื่อนเล่นด้วยกันนี้ เพื่อนที่สนิทเคยเล่นด้วยกันนี้ก็ไม่มี ครับ ผมก็จะเล่น ตามลำพังของผมด้วยตัวของผมเอง นะครับ เล่น ปีนต้นไม้บ้าง แล้วก็เล่น ดินเล่นฝุ่นอะไรไปนะครับด้วยตัวเองแล้วก็ดูคนอื่นเขาเล่นนะครับ ก็แค่นั้นนะครับที่จำความได้ตั้งแต่สมัยเป็นเด็ก พอโตขึ้นมาหน่อยเข้าช่วงประถม ชีวิตในวัยประถมนี้ก็เพื่อนร่วมห้องก็มีอยู่นะครับ แต่ว่าเราไม่สนิท ไม่ได้ใช่เพื่อนคบคุยกัน เป็นเพื่อนที่ พูดคุย สนิทสนมมีอะไรก็พูดคุยเล่นกันก็ไม่มีนะครับ เป็นเพื่อนร่วมรุ่นเพื่อนร่วมห้องไปอย่างนี้นะครับ เนี่ย ซึ่งผมก็เชื่อว่าทุกคน ก็มีก็เห็นนะครับ เพื่อนประเภทนั้น แต่ว่าเพื่อนที่สนิท คุ้นเคยไปมาหาสู่กันไปบ้านชวนกินข้าวกินปลาทำกิจกรรมอะไรนั้น ไม่มีนะครับ ผมก็จะ เล่นอยู่ คนเดียว นี่ นะครับ พอมัธยมมาก็ มีเพื่อนมัธยมเพื่อนเรียนมหาลัย ก็เพื่อนร่วมห้องร่วมอะไรไปก็ทำงาน ทำรายงาน ช่วยเหลือกัน ก็ แค่นั้นนะครับ ไม่มีเพื่อนสนิทเพื่อนที่ สนิทสนมกันจริงๆนะ ซึ่งผมก็ไม่เคยมี แล้วก็ปัจจุบันนี้ ก็ไม่มีเลย นะครับ ถึงปัจจุบันนี้ก็มาใช้ชีวิตอยู่ใน อเมริกา โอ้ก็ยิ่ง ต่างเมืองต่างถิ่นนะครับ ก็ หาคนคบไม่มี ถามว่าทำไมไม่มีคนคบ จะด้วยเหตุผลก็คือว่าบางทีอาจจะ ผมเป็นคนนิสัยที่ คุยไม่เก่งคุยไม่เป็นนะครับ เข้าใครไม่ได้ ก็หมายถึงว่าไม่พูดคุยกับใครก่อนนะครับไม่สร้างเพื่อนก่อน นี่อยู่ด้วย ไม่เข้าหาคนนะ นี่จะด้วยอุปนิสัยก็ว่าได้เป็นคนที่ อายครับขี้อาย ไม่พูดไม่คุยกับใครก่อนนะ นี่อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งนะครับที่ เพื่อนไม่มีนะครับ ไม่มีเพื่อนเลยนะ อันนี้ แล้วถามว่า เคยมีเพื่อนไหม ก็ต้องตอบว่า เคยมีอยู่นะครับ เดี๋ยวมันจะหล่นแล้ว ก็บอกว่าเคยมีอยู่ เป็นเพื่อนที่ สนิท พูดคุยกัน สามารถปรึกษาหารือกันเป็นเพื่อนคบ แต่เป็นเพื่อนที่คุยทาง โทรศัพท์ทางไลน์ทาง อินเทอร์เน็ตไปประเภทนั้นนะครับ ไม่ได้ อยู่ด้วยกันนะ ก็ รู้สึกสนิทสนมกันอยู่นะครับ แต่ว่าก็ ไม่ได้คุยไม่ได้พูดกันนะครับเราก็ ห่างกันด้วยกาลเวลานะครับ ก็ไม่ได้ พูดคุยติดต่อกันอีกเลย นะครับวันนี้กาลเวลามันก็ จบ ไปด้วยตัวของมันเอง นะแล้วก็มีเพื่อนที่ทำงานอยู่นะทำงานด้วยกันก็คือเพื่อน ที่ทำงานอยู่ตอนนี้แหละครับ ในที่ผมทำงาน ผมก็ทำงาน Delivery ส่งของนะครับ ส่งของบ้างส่งอาหารบ้างนี่ที่อยู่ในปัจจุบันนะครับนี่ก็เป็น เพื่อนนะก็คอย ปรึกษากันได้อันนี้ก็ มีอะไรก็ถามไถ่กันนะครับ ก็แค่นั้นครับ มีอยู่คนเดียวครับ ฉะนั้นผมจึงใช้ชีวิตอยู่โดดเดี่ยวนะครับในอเมริกานี้ นั้นก็ มันก็ถามว่าเป็นยังไง เงียบเหงาไหม ก็อยู่จนชินแล้วครับ เพราะว่าชีวิตเราก็อยู่อย่างนี้มาหลายปีแล้ว มันก็เลยชินนะครับ ใช้ชีวิตชินแล้วอยู่กับคนเดียวนะครับ ถ้าถามว่าในอนาคตจะถ้ามีเพื่อนจะดีไหม ถ้ามีเพื่อนมาก็ยินดีครับ ถ้ามีคนเพื่อนนี้ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่เด็กเล็กโต คนเฒ่าคนแก่คนหนุ่มคนสาวอะไรก็ได้นะครับ เพราะว่าเรายินดีที่จะพบหมดนะครับ จะเป็นการเติมเต็มชีวิตให้กับเรานะครับ เราก็จะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆให้ชีวิต เพราะว่าชีวิตอยู่ลำพังนี้ไม่มีคนพูดคนคุยด้วย มันก็ลำบาก มันก็ไม่พัฒนาเท่าไหร่นะครับ เรื่องการพูดการคุยนี้ทักษะในการพูดกับคนอื่นนี้ผมก็ไม่มีนะครับ พูดไม่เป็นพูดติดๆขัดๆพูดสื่อสารไม่ค่อยเข้าใจนะครับ อย่างที่ผมพูดอยู่นี้แหละ คือคำพูดมันไม่สละสลวยคนฟังแล้วไม่ค่อยเข้าใจ จะเป็นอย่างนั้นไปนะครับ ฉะนั้นถ้ามีก็ยินดีนะครับ แล้วในช่วงเทศกาลนี้วันวาเลนไทน์วันแห่งความรัก ผมก็เรียกว่าขออวยพรให้คนที่มีเพื่อนมีคู่รักมีมิตรภาพที่ดีนะครับ ก็ดูแลรักษานะครับ กันไปตลอดนะครับ ก็ขออวยพรให้มีความสุขกันทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ถึงบ้านแล้ว ผมก็จะจบลงเพียงแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะได้เข้าบ้านนะครับ เพราะว่าหนาวมาแล้วเล่นกับสโนว์มาเยอะนะครับเดินสโนว์มานะครับ แล้วก็จะเข้าบ้านก่อนนะครับ มีอะไรก็จะอัปเดตให้ดูนะครับ ให้รู้นะครับ ว่าชีวิตผมอยู่ในอเมริกาเป็นอย่างนี้ ซึ่งไม่มีใครรู้หรอกครับญาติพี่น้องก็ไม่เคยรู้ แล้วก็ผมก็ไม่เคยเล่าที่ไหน ผมก็เล่าวันนี้แหละครับ เพิ่งจะเล่าวันนี้ ก็ถือว่าเป็นวันดีนะครับเล่าให้ฟัง ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ เข้าบ้านก่อนครับ